ซุ่ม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 อึ๊บ โอ้โหได้ orc ว่ะ เราเป็น orc เหรออุ้ยหน้าเขียวมีเคล มีเคล สวัสดีท่านกันด้วยนะฮะ อยู่ผมนะกับการ Skydream เกมเมอร์นะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับ Roblox นะครับ map ที่มีชื่อว่า The Forge นะทุกคน เออ ก็ map นี้นะครับ เห็นช่วงนี้แบบ โอ้โห หลายคนเล่นกัน โอ้โหอลังอลามอลามอะไรเยอะแยะไปหมดมากเลยนะครับ ซึ่งแบบนี้กำลังมาแรงนะทุกคนก็นะครับ ผมไม่เคยเล่นแบบนี้นะทุกคนก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงเหมือนกันนะ ก็เล่นพร้อมกันไปเลยแล้วกันนะฮะ เนี่ยมันก็จะถามว่าเยี่ยมเย้ยแล้วก็กด start ไปแล้วเอ่อคลิกซ้ายรัวๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องอ่านนะครับ เล่นไม่เป็นก็ไม่อ่านอยู่ดีนะครับ ชิวๆซุ่ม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 อึ๊บ โอ้โหได้ orc ว่ะ เราเป็น orc เหรออุ้ยหน้าเขียวมีเคล มีเคลไว้แปดเปอร์เซ็นต์ผมว่าดีอยู่นะ ผมว่าถ้าสุ่มอีกรอบน่าจะได้ human เพราะฉะนั้นผมจะเอา orc นี่แหละเนาะ ก็นะครับ ซึ่ง orc เนี่ยเราก็จะลบ สิบเปอร์เซ็นต์ stamina แล้วก็ลบ movement speed ก็คือเดินช้า แล้วก็ ใช้ stamina เยอะขึ้นเนาะ ส่วน ข้อดีนะครับ เราก็จะอ่าเพิ่ม damage physical นะครับ แล้วก็บวกเลือด แล้วก็บวกไซส์นะทุกคน ก็ชิวๆนะ เริ่มแรกนะครับ ยังไม่ค่อยอะไรหรอก เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บตังค์สุ่มใหม่ก็ได้นะครับ เอาออกไปก่อนเนาะ equipment แล้วก็กดใส่นี่ ใส่ pickaxe เข้าไป มาเห่า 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 ใส่เห็น orc แล้วเห่าเลย ตลกละแล้วนี่มันก็จะให้วิ่งไปไปไปเอา orc เหรอ ไปไปเขาทำเขาทำทุกคน ลุย เข้ามาแล้วเนี่ยมันให้เราขุดหินหกอัน อุ้ยอุ้ยแอนิเมชันเอ้ย เอ้ย เอ้ย อุ้ยแอนิเมชันดีอยู่เด้อ มันเล่นไป อืม เออ เราขุดแรงเพราะเราเป็น orc เว้ย เราเป็น orc เว้ย ขุดหกก้อนนะทุกคน เออ อืม ทุบเลย ฟาด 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 แล้วทำไมมันช้าจังวะ มันก็เหมือนจะตีแรงแต่ก็ตีเบาอยู่นะ <laughs> มันจะตีแรงแต่ตีเบาจังวะ เออก้อนสุดท้ายทุกคน เออ เออ เรียบร้อยครับ ครบ ครบหกก้อนแล้วนี่มันให้เราไปทำการ forge weapon นะครับ หรือว่าทำการ อ่า หลอม หลอมอาวุธ เอ้ย อันนี้คืออะไรทุกคน เอา เป็นยาเหมือนเพื่อนกินยาแล้วมีแอนิเมชันลงไว้ทิ้ง เฮ้ย เราพูดอะไรอ่ะ ลิ้นพัน ลิ้นแข็ง ลิ้นเปรี้ยให้ผมก็ไป มาทุกคน ถึงเตาหลอมละ กดหลอมเลย ไหนไม่ให้เราทำอะไร ใช้แร่อะไรก็ได้นะครับ ซึ่งเราจะใช้แร่ iron กับ sandstone นะครับ แล้วก็ iron เอาแม่งเลย ไม่ใช่หินด้วย เอ้ย ให้ทำอะไร ให้ทำอะไร ไม่ให้เราคลิกเหรอ อ่า อือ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 อุ้ยอุ้ยเป่าลม เป่าลมทุกคน เป่าให้มันร้อน เอาว่า เอาว่า Keep the arrow within the yellow zone อ๋อ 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 มันตกปลา มันตกปลา เหมือนแบบตกปลา โอเค ทำไงอ่ะ คลิก the mo อ๋อ โอเค Click the circle when they are near อะไรวะ อ๋อ โอเค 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 เออ perfect อ้าว เฮ้ย ไม่ perfect ได้ไงวะ สี่ เฮ้ยแบบมันมีแปลไทยปะเนี่ย ผมขี้เกียจแปลอังกฤษไปทุกคนผม อังกฤษผมให้ตัวเองนะครับ เต็มสิบผมให้เลย แปดสิบ ไง เก่งไหม เต็มสิบได้แปดสิบอ่ะ แปลไทยละ <laughs> อังกฤษแปดสิบเอ้ย ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ หลอมอีกแรงเลย ผมไม่รู้ว่ามันให้หลอมหรือเปล่า แต่ผมหลอมแล้ว ไม่สนครับ ผมไม่สนครับ ผมอยากทำอะไรผมทำหมด อื้อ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  เอาเท ต่อไปเท เอา perfect ไหมทุกคนผม perfect โชว์ผมว่านักตก เอาไอ้เหี้ยไม่ทันละ <laughs> มันเกือบพูดไม่จบประโยคเลยแม่งกูหลุดละ ต่อไปทุบ อันนี้คืออะไรมาให้เราทุบอะไรวะ นี่คลิกรัวๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอ้ยเนี่ยผมจะ perfect ให้หมดทุกอันนะครับ ดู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  โอ้โห โอ้โห <laughs> perfect ทุกอัน สภาพ ซา ดาบเมื่อกี้น่าจะดีกว่าปะ อืม ดาบเมื่อกี้ดีกว่าปะ damage damage หนึ่งจุดสี่ห้า ดาบเมื่อกี้ damage เท่าไหร่วะ เราดูยังไงทุกคน เนี่ยมาให้เราดูแล้วปะ เนี่ย ก็ damage อันนี้ดีกว่า เพราะอาจจะเป็นที่แร่ดีกว่าเนาะ ไม่เกี่ยวกับที่เราทำพลาดหรอก ใช่ไหมล่ะ เฮ้ย มันให้เราไปต่อสู้อะทุกคน ให้เราต่อสู้กับอะไร อ๋อไม่ใช่ มันให้เรา buy weapon ไอ้ห่า ให้เรามาขายหรือเปล่า ใช่ เลือก ยอมรับ อ่ะดิว อ๋อไม่ให้เราขาย โอเค ให้เราขายอันกาก ไปอะไรอ่ะ เฮ้ยแร่ เอ้ยไม่ใช่แร่ ที่ขุดแร่ แบบ copper ใช่ป่ะ ทองแดง copper เออ ต่อไปให้เราไปขุดแร่แล้วก็ฆ่าซอมบี้ ขุดแร่สิบอันฆ่าซอมบี้หนึ่งตัว ได้เลยเบลอ จัดให้ตามคำขอ ทำไมต้องทำไมต้องเป็นหินก้อนนั้นเท่านั้นเนาะ ต้องเป็นหินหินแร่เท่านั้นเลยเหรอ นี่แหละ หินก้อนใหญ่ หินก้อนใหญ่อะก้อนใหญ่แค่ไหนวะ มาดิ เราเป็น orc เราขุดแรง ขุดแรง เฮ้ย ซอมบี้ อย่ามาขวางทางเพ่น้อง ชิงชงชิงจังชิงชิงจงจงจังเชียงชงจ้า อะไรวะ จะเป็นอะไรวะ อืมอืมอืมมัน มัน combat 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 ไหนมาบอก damage เราแรงขึ้นไม่เห็นแรงเลย แม่งโม้กูใช่ เอออย่ามาเก่งกับพี่น้อง พี่เก่งที่สุดใน map อะโนหนึ่งนะครับ อุ้ยรถแรง รถใครวะ ใครมาเบิ้ลแน่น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 แถวนี้นะผมนี่แหละคืออุปสรรคการถ่ายคลิปของผมนะก็มีแบบนี้เป็นประจำนะผม เหนื่อยใจจริง ไปคนนี้อีก คนนี้คนนี้ อือหือ เออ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  เออไปขอคูณให้ครบสิบก้อนก่อนทุกคนแล้วมาเจอกันอีกทีนะจ๊ะ
Two thousand years later.
มาก้อนสุดท้ายแล้ว อือ อือ ครบเว้ยครบแล้วผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันมีคอมโบดาบด้วยทุกคนดูดิถ้าเราถ้าสมมติว่าผมกดคลิกซ้ายเดี๋ยวนะครับมันจะเป็นท่าอย่างเงี้ยทุกคนดูท่าไว้นะ นี่นี่นี่เห็นปะ แล้วจบอย่างงี้นะเออแล้วถ้าผมกดคลิกขวาด้วยเป็นอย่างงี้ครับ นี่หมุนตัวฟันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอาเฮ้ยเนี่ยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็คลิกขวานี่โอ้ยแม่งเท่หมุนตัวฟันอ่ะมันจะเท่ไปไหนวะ นะครับก็เออนี่นะครับก็นะครับเด็กเบียววิถีเด็กเบียว ไปเราไปเราไปมันให้เราอันนี้อีกแล้วว่ะให้เราฟาดอาวุธอีกแล้วประดิษฐ์อาวุธอีกแล้วไป ไหนเราจะทำอะไรให้ทำเกราะวะ เราใส่แร่ที่ แข็งแรงที่สุดนะครับแร่ที่แข็งแรงที่สุดก็คือเห็ดหอม นั่นแหละเห็ดหอม แล้วไม่ให้เราใช้ใส่ใส่สองอันเหรอ ช่างแม่งเราใส่สามอันเลยเอ้ยใส่สี่อันได้ไหมแอบใส่อีกอันหนึ่งนี่ยิ่งใส่เยอะมันยิ่งอันนี้เยอะดิใช่ไหม เออ ขึ้นลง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 เร็ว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 เออ ต่อไปนี่คืออะไรนะอ๋ออ๋อตกปลาตกปลา ปลาตกปลา อ่าตกปลาตกปลา มันไหลเร็วนะไอหลอดเหลืองอะแต่ไอหลอดขาวเรามันไหลช้า ฟันฟันไม่ใช่ฟันพังอันนี้เราจะค่อยๆเล็งดีนะครับ เออเอออุ้ยมันเร็วอ่ะมันแบบเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็ว อุ้ยถือว่าดีนะ perfect สองรอบแน่ แต่เราได้แย่มาหนึ่งเนาะเสียดายจัง อือระดับอะไรเอ่ยโอ้ ว้าวอู้ราคายี่สิบเจ็ดเลย ถือว่าเราทำมันได้ดีแม้เราทำสองชุดเกาะเลยเหรอ แต่แม่งหมดอะใส่หมดอะชุดเกาะนี้กูไม่รู้อะกูทำมั่ว มีแร่อะไรกูใส่หมดหมดแค่นี้แหละ เสียงทำเหี้ยอะไรใครทำเหี้ยอะไรวะ มาดิ อ่าอ่าดูดิเห็นปะไอ้หลอดขาวๆขึ้นมาไหลลงเร็วมากเลยทุกคนแต่ว่าตอนไหลขึ้นอ่ะมันช้ามากแทบจะตามสีเหลืองไม่ทันแล้วอ่ะเออแต่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่บ่นเฉยๆขอบ่นหน่อยได้ไหมล่ะไม่มีใครว่าเลยเพ่โอเค อือ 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 อืออุ้ย อุ้ย เอาแล้วมาไงเอาเราไปไง <laughs> มาแป๊บเดียวไปละ อุ้ยแล้วมายังมาแล้วเฮ้ยใครมันฟันอะไรข้างหลังวะ อุ้ยระดับดีเลิศ โอ้แต่ทำไมราคามันถูกจังวะ หมดแล้ว ได้สองอันเราสามารถใส่ได้ปะอยากใส่อะ ใส่ไงวะ ดัชนีคือแหละอือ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 โอ้ เอ็ก พี ว่ะ กดรับอะไม่รู้อะ <laughs> กดมั่วแล้วแม่ง level up เฉย ดัชนีอีกอันนึงคืออะไรอะผมหาอะไรไม่เจอวะ มันให้เราใส่อีกอันนึงเอ้านี่นี่นี่อู้หมวกกันน็อกเรืองแสง what the fuck ไม่ใช่เรืองแสงหมวกกันน็อกแสงเราเอามาจากไหนวะ อ่าไหนมันดูเกราะตรงไหนนี่เกราะเราสามารถใส่ได้ไหมหรือว่ามันบังคับให้เราขายหมด ดูสิเดี๋ยวขอดูก่อนนะกัน อ่าให้เราซื้อขวานเหล็กอ่ะซื้อเลย ยังไงต่อโอ้มันให้เราฆ่าซอมบี้ฟอสใดก็ได้สามครั้งแล้วก็รับแร่งั้นผมขอใส่หมวกเลยอ่ะ ใส่สองอันได้ไหมใส่สองอันไม่ได้ งั้นก็ใส่อันนี้แล้วกันอ่าแล้วก็ มี มีแค่นี้แหละ แล้วก็นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดิดูดิดูดิ <laughs> ตลกจังตัวอะไรใส่ตุ้มหูด้วย <laughs> หูแมว เป็นน้องใส่หูแมวเหรอ ไปไปฆ่าซอมบี้กันดีกว่านะครับฆ่าซอมบี้สามตัวแล้วก็ฟอสไดก็ได้สามครั้งรับแร่สามสิบห้า what the fuck อะไรมันเยอะขนาดนั้นวะ ควรมันเยอะเกินไปหรือเปล่าผมผมผมไม่สามารถรับได้อะมันเยอะเกินไป เฮ้ย อะไรอ่ะ ค้อนของสโตนเวกเหรอสามพันสามร้อยสามสิบสามอะทุกคน ตอนนี้เรามีแปดร้อยแล้วว่ะซื้อค้อนไหมผมอยากซื้อค้อนว่ะ อืม ว่ามันไปอยู่อะไรใต้สะพานวะนี่ไง นี่โอ้ยมันตีแรงมันเยอะมันเยอะไปดีกว่า ไปทุกคนเราฆ่าซอมบี้เลย ใครตีไว้เนี่ย last shot เลยขออนุญาตลาด ละเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิ เราเลิกรีเราเอาเอามันหายไปไหนวะ มาเดตัวไหนตัวไหน มาใหม่ดิน้อง จริงๆลงมาดิ เอ้ยเอาจริงเหรอ อืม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 อ่ะ คิดว่ากูจะยอมเหรอวะแค่นี้ต้องชำระเว้ยอือ เอาเราล้าซอมบี้เขาเราไม่ได้อันนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตไปทำ quest ด้านซ้ายมือนี้ให้เสร็จก่อนนะทุกคนนะผมเดี๋ยวกลับมาอีกทีตอนเสร็จทั้งหมดนะจ๊ะมาทุกคนตอนนี้เราก็เหลือ แค่ทำอาวุธอะไรก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเสร็จไปแล้วนะ ซึ่งผมได้แลกกล้วยมาด้วยนะครับ ซึ่งแลกกล้วยแม่งอย่างดีอะซึ่งผมเพิ่งเห็นนะครับว่าตัวคุณนั่นแหละเห็นปะถ้าเราใส่ได้เยอะเนี่ยตัวคุณลดลงด้วยนะครับ ถ้าเราใส่แร่กากๆลงไปอะนะ เออ ดังนั้นถ้าเราใส่กล้วยอันเดียวเนี่ยได้คูณ ศูนย์จุดแปด นะครับ แต่ถ้าเราใส่เห็ดลงไปด้วยเนี่ยจะเหลือ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง เห็นปะดังนั้นเนี่ยใส่แค่กล้วยมันก็จะทำไม่ได้ เราต้องเพราะนั้นเราต้องใส่เห็ดสัก อ่ะ สองก้อนนะอย่างน้อย ศูนย์จุดแปดสอง ได้มีดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าจะได้มีดอันไหนคือว่ากันอีกทีนึงกันเนาะ อยากได้คาตานะ คาตานะทำไง ใส่อีก ใส่เห็ดหอบอีกอันนึงได้ปะ ใส่เห็ดหอบ เข้าไป คาตานะ เมื่อไหร่คาตานะจะออก คาตานะอยู่ไหน คาตานะ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอาออกสิ คาตานะ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอามีดนี่ออก แล้วก็ใส่หินทรายลงไปเยอะๆ คาตานะก็ยังไม่ออกว่ะ ถ้าเราใส่เหล็ก อ๋อ เราต้องใส่แร่สี่อัน คาตานะถึงจะออกแน่เลย นี่ปะไหนคาตานะ คาตานะโอกาส สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะได้ถุงมือ ทุกคนคิดว่าผมจะได้คาตานะปะ ทุกคนคิดว่าผมจะได้คาตานะปะครับ จะได้คาตานะครับทุกคนครับ อืม หรือว่าเราเอาแค่นี้ดีวะ เอาแค่นี้ อย่างน้อยเอาได้มีด แต่เราได้มีดคุณภาพดีแน่นอน เพราะกล้วยแม่งหายากจัด เอาแต่กูอยากได้อะไรกูเอาอันนั้นนะครับ ผมไม่สนครับ มา ทุกคนครับ ภาวนาให้ผมได้คาตานะด้วยนะครับ ทุกคนครับ คาตานะครับ คาตานะ อือ คาตานะแน่นอนทุกคน คาตานะแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้น ถ้าเราเชื่ออย่างไงจะได้อย่างนั้น แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คาตานะ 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 คาตานะผมรูปร่างแปลกไปป่าวะ <laughs> ทำไมคาตานะมาให้สองอันวะ <laughs> ใส่เหล็กสิบเอ็ดอัน อุ้ยได้คาตานะหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอาคะแนนอ่อนดิ เอานะเอาคาตานะมาถือเล่นนะทุกคน ผมอยากถือเล่น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขอถือ ขอดูคาตานะ ขอดูก็พอ ไม่ใช้ไม่เป็นไร ขอแค่ดู <laughs> ขอแค่ดูก็พอแล้ว ไม่ไงเมื่อกี้ถ้าสิบสองออกคาตานะนี่อย่างดีเลยอ่ะ ไม่เป็นไร เอาหมัดก็ได้นะทุกคน นวมน้ำหมัดมวยนะครับ นี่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 แล้วเราทำจนชินละ นี่ อุ้ยนี่ไงคาตานะชัวร์ว้าว <coughs> โคตรยาวดูดิ <coughs> โอ้ยเสียง อือสมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบผมจะ ผมจะพยายามเอาสมบูรณ์แบบให้ได้ มาก ที่สุด ละกันโอ้ พลาดไปสองอันเนาะไม่เป็นไร ว้าวคาตานะ นี่ได้ไปเท่าไหร่ ได้เป็นห้า เฮ้ยแต่แต่ราคาดีมาก ราคาแพงกว่าถุงมืออะถุงมือมันร้อยกว่า คาตานะมันเท่าไหร่ คาตานะมัน ไหนวะ คาตานะมันร้อยสิบสองแต่ damage ถุงมือเยอะกว่าดินะไหนๆก็คามาทั้งสองละเรามาดูอาวุธกัน นี่คือถุงมือ ต่อยสองสามสี่นี่นะครับนี่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ้าวมันสุ่มเหรอ อะไรขี้ขวาล่ะ เออ uppercut ขี้ขวา uppercut อือ uppercut ขี้ขวา uppercut uppercut แบบนี้ง้างแรงๆ เท่อยู่นะ ถุงมือก็เท่นะพอเราขอลองดูคาตานะสิ มา อุ้ยดูท่าเดินดิ นี่ไหนฟันดิ นี่นี่แล้วขี้ขวา เออขี้ขวาอุ้ยขี้ขวาฟันตรง นี่โอ้ยโคตรจะเท่นะครับโอ้โหแต่ตัวเราไม่เท่เลย <laughs> แล้วผมก็สลับคร่าวๆนะสำหรับแบบ The Forge นะหรือแบบเตาหลอมนะก็ประมาณนี้นะผมก็ใครที่ ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์กันด้วยนะครับผมก็ใครอยากลองเล่นก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้นะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะจ๊ะ
爱豆的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你耀眼。热爱一百零五度的你，一滴青春的蒸馏水。